4DBox
หน่วยธนูที่จะมันเลย
โอ้เขาลุมอะไรกันใหญ่เลยนะเนี่ย เดี๋ยวนะเอาคาถาออกดีกว่า
ที่แบบตรงนี้ปลอดภัย
เสียง อย่างดังอะ ของดีๆมาเนี่ย สมควรจะลดเสียงนะเนี่ย
ก็สมควรอยู่หรอกนะ
เอาธนูมาด้วยแล้วกัน
ยิงธนูอะ อุ้ยเหี้ยกูตาย เหี้ยเลย
คือ
ทางเดียวก็
หนูว่าหนูลดเสียงก่อนดีกว่าเสียงมันอย่างน่ากลัวเลย
ไม่มันจะลดไปครึ่งนึงละ
แล้วดูกว่าจะลดได้
เดี๋ยวสูงสุดตอนนี้ที่กำลังช่วยสู้อยู่ก็มี3-4นะครับผม
เข้าบ้างไหมเนี่ย
ก็เข้าบ้างนะ ธนูกูจะฟังแล้วอีชัด
โอ้
เอ้ยเอ้ยใครล่อมันออกมาใครล่อมันมาอย่าล่อมันมานะเว้ยให้มันติดรั้วไป
โอ้
มันมาอยู่นอกรั้วดีกว่านะแล้วก็ยิงมันอ่ะ
ธนูมันเลยค่ะ เลเวลต้อง40เลยเหรอ
ไอ้คนเวล50ที่กูเจอมันหายไปไหนวะ กูอยากจะเรียกมันมามากเลย
สายธนูมันเนี่ย เกี่ยวมั้งหนู
มันจะฟัง
มันกันเลยอ่ะ มีอะไรใช้ก็ใช้มั่ง
อนุกูจะพา
มันเข้าบ้างไหมเนี่ย
ไว้มันเลยครึ่งหลอดแล้วเลยครึ่งหลอดแล้ว
มันเข้าบ้างไหมเนี่ย
วางเขาว่างแล้ว โอ้โหนี่พูดเรากี่คนวะเนี่ย นี่ลง NPC ที่เชิญมา เปลี่ยนธนูแล้ว เขาใหม่ตรงไหนเนี่ย กูน้องไม้อยู่ใกล้
เรียกชิสกะมาดีกว่า ธนูมันเลยค่ะธนูมันเลยค่ะ ประชิดเลยค่ะ
ระวังนะป้าคิดเดี๋ยวมันเกิดมากระทืบมาแล้วก็รีบ เต็มหมุนตัวหลบเลยนะ
ยังรำคาญเสียงมันอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ยมันจะกระทืบต้องจะกระทืบ
ไอเอาดารุมามา เฮ้ยเฮ้ยอย่าล้อมันอย่าล้อมัน ไม่งั้นต้องเปลี่ยนฝั่งนะรู้ไหม
ตีหลังตีนะ หมอตรงกระตุกมากค่ะ
ก็อย่างกระตุกอะแล้วดูเสียงสิหรือว่าหนูควรต้องลดเสียงอีกลดเสียงเบาๆเลย
เหี้ย กลับไปจุดเกิดแล้วกลับไปไกลเลยเนี่ย นอนเลย
เฮ้ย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  พากันไปกันใหญ่แล้ว
ยากที่ ด่าของพันตัวเองอะ
โอ้ ตายแล้วค่ะมันออกมาได้ไงอ่ะ
เอาเหี้ยมาออกเหรอ
เดี๋ยวนะเอาใช้อะไรดีเนี่ย เอ ไม่เป็นไร <laughs> เมื่อกี้อาการแหลกมากเลย เดี๋ยวนี่ก่อนก็กัน โอ
กลับมาแล้ว
้
โอ้โห
ฮัลโหล
กูต้อง last shot
โอ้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 กระทืบกระทืบกระทืบ
เย้โอ้ โห ทำไมได้เร็วไหม
ได้ได้ได้
ทำไมไม่เป็นไรละ
แต่ยัง เอ๊ะ มันได้หรือเปล่าเนี่ย
พี่ได้พี่เวล30แล้วตอนเนี้ย
โห
แสดงว่าพี่ last shot
รู้สึกว่าได้เปล่าวะ อ๋อ มันเขียนว่า50,000เรียว แต่ว่ามันไม่ได้เขียนว่าได้เร็วละมั้ง สลายโตกัน
เย้ last shot
สลายโตกันเลยทีเดียว
เย้ last shot เอ๊ะต้องมันต้องไล่เวลด้วยสิช่วยตีอ่ะหรือเฉพาะคน last วะ
ไม่รู้สิ น่าจะคนลาดนะ เพราะว่าขนาดการทำ quest เนี่ย quest อะไรนะ พวก quest ล่ามอนน่ะ ถ้าเกิดไม่ใช่คนลาดอ่ะ ก็ไม่ได้จำนวนบอล
อืม
มันค่อนข้างน่าจะไอเรื่อง เลือด เอ้ยไม่ใช่ เรื่อง EXP ก็น่าจะเหมือนกันนะ
แล้วคนอื่นไปไหนหมดเนี่ย
นั่นสิ เดี๋ยวนี่ก่อนนะ
โอเคนะคะกลับมากันต่อกับเกมโอนิจิริกันแล้วนะครับผมซึ่งรู้สึกตอนนี้ก็เป็นอะไรอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะผม
ไม่ได้เล่นกันนานจัดเลยค่ะ
ได้ไม่ได้กระดาษจัดนะแต่ว่าเราก็รู้สึกจะผ่านตรงนี้ไปแล้วล่ะ
อือฮึผ่าน
เพราะอื่น
เราไปถึงแม่
อุ้ย
อุ้ย
ไป
ข้ามเหอะข้ามเหอะ
ข้ามข้ามอะ
เราต้อง
ฟันหินนะ
เดี๋ยวนะ หนูควรจะเปลี่ยนเป็นดาบไหม อุ้ย
เออแล้วไม่ต้องสงสัยว่าทำไมคิดเวล30นะเพราะว่าเรื่องมันยาวเดี๋ยวค่อยเล่านะ เดี๋ยวเล่าไปเลย
อืม แล้วแต่แล้วเล่าระหว่างทางก็ได้ เดี๋ยวขอหยิบดาบก่อน ลืมแล้วดาบไหน
ก็คือว่าที่เลเวล30เนี่ยเป็นเพราะโดยบังเอิญนะก็คือมันมีบอสที่เกิดตรงในสนามอ่ะเออบอสตรง map อ่ะมันเกิดใน map ใช่ไหมเออเนี่ยก็มีแบบคนไปช่วยๆกันตีอ่ะแล้วทีเนี้ยเออก็แบบตีตีไปเรื่อยๆอ่ะตีตีไปเรื่อยๆจนกิฟได้
อือฮึใช่
last shot เนี่ยก็เลยได้เวลมาขนาดนี้เลยอ่ะ จำไว้ฮะเจอพวกบอสที่อยู่ตาม map ต่างๆอ่ะให้ last shot ให้ได้
โอ้ คือแบบเขาตีตีกันอยู่พอเลือดจะหมดแล้วเราก็เกลียนไป last shot <laughs> ไม่ใช่
เออนั่นแหละ โคตรเลวอ่ะ
เอ เดี๋ยว เปลี่ยนอาวุธเถอะ
อุ้ยไอ้เหี้ย
เพราะฉะนั้นโทนี่ที่จะบอกอายุ30
ฮะ อะไรเหรอ
จะบอกว่าเลเวล30เดินไปบอกคนที่อายุ
คนที่อายุ30ทำร้ายเขาอะ
นิดเดียวเองเอา
ทำร้ายเขาอะ
ใหญ่ยา
อืม ยายอะ
เลือดจะหมดเอ้ย
อี มด มด มด
มันคือตะขาบค่ะ
เอาตะขาบเลย ไม่ใช่มดหรอกเลย อีมด ไอเหี้ยเมา นี่
ค่ะเซฟคำ
เนี่ยเขาต้องพ่นน้ำใส่มดอะเหมือนที่ทำในห้องน้ำแบบเวลามีมดเกาะตามกำแพงแล้วก็ต้องเอาสายฉีดตูฉีด้
โอ มิโรคุทำตัวให้เป็นประโยชน์หน่อย
อยู่เต้าดีไหมเนี่ย เอาเนาะ
มีตอนหนึ่งลองดันแหละว่าแล้วพี่ใหญ่ก็แบบวิ่งวนไปวิ่งวนมาเพราะว่าต้องหาจังหวะปราบบอสใช่ไหมเลือกยากสุดเลยเพราะว่าในฐานะผู้ที่เป็นเลเวล30นะ แล้วแบบตอนแรกก็เห็นหนูฮิวไงนึกว่าหนูลาดกันแต่ที่ไหนได้อุ๊ย
อิชิซุกะ
อีชิซุกะแย่ง
โอ้โหมึง
นี่น่าเกลียดที่สุดเลยอ้าวตายเลย
แม่งเหมือนแมงสาบเลย
มัน
แล้ว
รู้สึกว่าหนูมานี่ปล่อยให้เขาไว้นี่กันนะเฮ้ยมาจากไหน
เอ้ยเอ้ยมึงเปลือกเหรอ
เล่นกากขออภัยนะจ๊ะ พอดีไม่ใช่คนเก่งขนาดนั้นควบคุม เมาส์อะไรยังค่อนข้างลำบากเลย
เราก็เล่นไม่เก่งอะ โดดเข้าไปเลยเชื่อ
เฮ้ย
ยังไม่จบอีกแล้ว
ดันนี้รู้สึกว่าจะยาวนะ
โหดันยาวด้วยเหนื่อยแน่นอนค่ะคราวนี้ ถ้าเกิดไดไม่เต็มก่อนนะไดสีแดงนะดีลืมไป
อ้าวกรรม
เออดีใช่
เจ้ากรรมนายเวร
แล้วกรรมนายเวร กระเถนตกกระโถน
เอ๊ะ งงที่ไหนก็อ๋อ เราปล่อยให้เขาบูไปนะคะในฐานะที่เขา เวลเยอะ
โกเยอะด้วยความบังเอิญน่ะ
<laughs> เฮ้ยรู้สึกเหมือนเห็นอาวุธ
เห็นนะ
อ๋อ แล้วอ๋อ
เป็นการปันหินที่มุ้งมิ้งมากเลย อ๋อ
ใช้ดีไหมเนี่ย
ใช่เลยเหรอ
อ๋อ ทดสอบอะ
ตอบอะไรเหรอ
หนูทดสอบ skill อะหนูก็ไม่รู้จะใช้คาถาอะไรแล้วเนี่ยมันกากหมดทุกอันเลย
เอาเลย น้องผิง อุ้ยน้องผิงน้องผิง
น้องผิงเหรอ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโหดอยู่นะ น้องผิงน้อย เอาเดี๋ยวเอา
หนูบางทีหนูก็เกลียดเสียงอีมิโรคุนะแบบโหท่า
ไม่ได้ยินเสียงมันอะแต่เป็นแค่คนใช้
อ๋อ แล้วนี่ไม่เชิญตัวอะไรออกมาเลยเหรอน้องแมวอะไรประมาณเนี้ย
ปกติก็ไม่ชอบเชิญอยู่นะ
เอา เผื่อมันจะมีประโยชน์ไงแบบชิซุกะไงแอบลาดให้
มิสุกาเอออาสักตัวก็ได้ จะไปกด quest ทำไม
นี่ได้ทำ quest ย่อยบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ก็ทำนะ เออเอาโยชิซูเนะแล้วกันนะ
โยชิ
โยชิจัง
หนูจำไม่ได้ว่าเราเจอโมโมทาโร่ตอนไหนโมโมตัน
ต้องรู้สึกอุต้องไปดันมาราธอนก่อนมั้ง
ในมาราธอนลืม อ๋อ มั้ง จำได้แล้วที่รันเปียวเคยบอกไว้
อุ้ยอุ้ยเฮียตกใจ
อืมตัวอะไรเนี่ยน่าเกลียดน่าเกลียด แล้วดูมัน
โอ้โห เฮียก็น่ากลัว
ดี ดีนะ item เป็นถุงอะถ้าเกิดเป็นรูปร่างหน้าตาบางทีเจออ้วกมาทำไงถูกทางนะ
ทางนี้ละมั้ง เฮ้ยหรือว่าเราย้อนวะ เอ้ยไม่ย้อนไม่ย้อน
ไม่น่าย้อนไม่น่าย้อน
เสียงคางคกอันแสนคุ้นเคยของพวกเราคิดถึงกันไหมเอ่ย
คิดถึงนะจ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ยอุ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย เอเลย เคลียร์แบบ เคลียร์แบบคืออะไร เดี๋ยว นี่อ๋อนี่ไงโมโมทาโร่
โมโมตัน นึกว่าทศกัณฐ์
โอ้ ย
นี่ถ้าดูเผินๆเนี่ยนึกว่าทศกัณฐ์
จะสู้ไหวไหมเนี่ย
นั่นสิ
青い肌に
นั่นสิน่าจะไหวอยู่น่าจะไหวอยู่
เราจะไหวอยู่นะ
ถึงคราวก่อนจะลำบากรู้สึกว่าคราวก่อนหนูลุยเดี่ยวนะก็ได้อยู่นะ
จะเป็นโมโม จะเป็น เหรอ ไม่เป็นไร
แต่จำไม่ได้ว่าอะไรเท่าไหร่
返してもらいます。
เยี่ยมแบบโอ้ยเทียแมท
กว่าจะรู้ชื่อตัวนี้
อือหือเดี๋ยว
ตอนแรกเราปราบได้ไงเนี่ยกว่าจะมาถึงจุดนี้
มัน อุ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ มันมาโอ้ โอ้โอ้
โอ้ไม่ห่วงสุขภาพกูเลย
วิเวล19พอไหวอยู่ เฮ้ยโอ้ยจุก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 สิบ
โอ้ ไม่ห่วง
น้องมาอยู่เนี่ย
โอ้ลบ โอ้ย อีไตเลย
อุ้ยอุ้ย อื้อหือ อุ้ยเฮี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 ยปัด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 
จับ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 
คำหยาบมาเต็มค่ะ อุ้ยโอ้โหโอ้โห
ลบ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 
มึงใจเย็นมึงใจเย็นมึงใจเย็น
เดี๋ยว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 
ใจเย็นก่อนกูกด F2 ไม่ทันอย่า
いってらっしゃい。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พยายามอยู่พยายามอยู่
อืม นี่ นี่ยังขนาดนี้
จะบอกว่าทำไมนุ้งไม้ไม่เข้าไปบวกนะนุ้งไม้สายซับด้วยนะจ๊ะบวกไปก็ไม่มีประโยชน์ โอ้โอ้หลบไม่รู้หลบไงแล้วเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอือ
บินไปไหนแล้วมองไม่เห็น
โอ้โอ้ นี่นะ
ไม่ใช่ดาบสิ เดี๋ยว เดินมาหาทำไม
อุ้ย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 อืมอืม
หนูเกลียดท่านี้อู้เอาไม่เราคู่
อุ้ย
ทำไมมันไม่โดนนะ
อุ้ยอุ้ย
เวทกากมาก
เอ้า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 
เดี๋ยว
เอ้า เอ้าเอ้าเอ้า ไอ้เหี้ยอืม นี่
โอ้โอ้โอ้
ทำไมรู้สึกว่าบอบช้ำจังเลย
รู้สึกบอบช้ำจากการโดน
เฮ้ยตอนนี้แหละโอกาส
ผักกาด
โอกาส yes
อ้าวอยู่ตนวัดไม่นี่พอดี
ซูชิกูจะหมดแล้ว
เติมซูชิก่อนไหม มันเอาเข้าดันได้แค่10 อันเท่านั้นเหรอ
มัน แย่แย่ เราต้องสู้ต่อไหมเนี่ย
คุ้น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 เหมือนจะสู้ต่อ
เราคิด
ยังไงก็ไม่รู้แฮะดูอีโมโมทาโร่ตรงนู้นสิเสียวๆนะ
ฉัน อะปิดปักผม รู้สึกกาก ปิดปักผมมึง แม่งปากกูซวย
ปิ่นปักผม
ยักษ์ เอากูเหรอยักษ์นี่กูใช่ไหม นมมึง
นะมองไงมองไง
เอา มา
มา
มาดิ
มาลี่ เดี๋ยวรอแป๊บนึงขอเพิ่มกำลังก่อน อะไรนะนักล่าโมโมทาโร่สู้จริงดิคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ๊ยเอาจริงดิ
รอ
เยี่ยมมากกูค้างเอ้ยหายค้างแล้วเว้ยเดี๋ยวมันอยู่ไหนวะ
อย่าค้างแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
รู้สึก เดี๋ยวสู้ยังไงดี
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ยเหี้ยอุ้ย
ไปไม่ถึง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อย่าทำอะไรหนูอย่าทำอะไรหนู
มึงติดมือกูติดมือ
โอ้
มึงเข้าใจกู
จ้า
ออกไป
เดี๋ยวฮิว หนูสมควรจะทำไงเนี่ยเวทก็ไม่แข็ง
ไอ้เหี้ย หาช่องว่างไปยังไงดีเนี่ย
โอ
อุ้ย้ โอ้ยโอ้ย
เลือดเหลือเท่าไหร่
ใกล้ยังพอไหว ไอ้เหี้ยมันแยกร่างหา
พยายามฮิวให้อยู่
โอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ย กิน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  เฮ้ย เฮ้ยทำอะไร เราให้ ADC เป็นตัวแท้งแล้วฉันก็ฟันว่าวอีก โอ้ยมันสกัดได้อะมันสกัดจิตได้
โอ้ พยายามฮิวให้อยู่
เฮ้ยหลอนที่ฉันเนี่ยแหละจัดการมัน นี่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 เรียบร้อย
ล้มเลยค่ะ
เย้ ติดพิษด้วย
สิ
อ๋อยื่นมือมา
วัด
อ๋อจะให้จับมือ
เอ๊ะปิ่นปักผมเหรอ
น่าจะใช่นะปิ่น
ไม่มีอะไรในมือยื่นอากาศให้
เอา
หายติดพิษแล้วนะ
โอเค
ฮิวแบบแล้วฮิวก็ไม่ได้มากมายอะไรด้วยต้องหาคาถาดีๆบ้าง
นี่นี่นี่ทำไมเอฟเฟกต์มัน bug วะ
เอฟเฟกต์อะไรอ่ะ
นี่ดูดิ
ตรงไหนตรงไหน
นี่ตรงนี้ตรงนี้ ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นทางไม่เห็นจอหนู
โอ้พี่ไม่เห็นอะไม่เห็นอะไรอะคราบเลือดกระเซ็นลอยบนอากาศแล้วก็แสงพุ่งค้าง แสงพุ่งแม่งค้างอะ
ของหนู ของหนูเคยเห็นออร่าประตู
แม่งนี่คือแสงพุ่งแม่งค้างอีเหี้ยกูหา
อืม
ไป เรียบร้อยภารกิจเรา
ค่ะ ตกลง ในที่สุดก็อัญเชิญโมโมทาโร่มาได้แล้ว
พี่ได้ XP Boost ด้วย
ใช่ แต่ยังไม่เคยใช้เลยนะ
ไม่เคยใช้เลยโอเคพอส
ขอเลยนะจ๊ะ หมดเวลาสนุกแล้วสิ ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะคะ อยากสอบถามเรื่องอะไรให้เข้าไปที่เพจชินนี่ชัย CH ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปค่ะ หรือแชทมาทาง Facebook โดยตรงเลยก็ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย